รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
Amarin TV.
หนูทดลอง Little Explorers
สนับสนุนโดยบ้านและสวน Shopping Week จองบูธ 0901978310
รู้ไหมของที่เราเตรียมเนี่ยในภาษาเชฟเขาเรียกว่าอะไร
Banana banana
ไม่ใช่ <laughs> กล้วยที่เราเตรียมไว้อยู่ไหน นี่อะไร ตอนหั่นมันใหญ่กว่านี้ไม่ใช่เหรอ
เขากินไปแล้วเขาก็ วันนี้น้องชาบูพาเพื่อนๆไปดูโรงหนังสุดพิเศษที่ Kids Cinema นะคะ นี่คืออะไรกันแน่เนี่ย มีทั้งบ้านบอลมีทั้งสไลเดอร์ยังมีเตียงนุ่มด้วยมิกหรือว่ามันคือสวนสวรรค์โอ้สวนสวรรค์มาแล้วจ้า ช่วงเด็กฝึกงาน พี่แฮมค่ะสงสัยว่าทำไมผักเนี่ยมันต้องอยู่ชั้นบนไข่เนี่ยก็ต้องอยู่ชั้นบนแต่ทำไมมะเขือเทศต้องอยู่ชั้นล่างทำไมเขาไม่สลับกันนะคะ
อืม ต้องไปถามเชฟแล้วแหละแบบเนี้ย อืม
แล้วหนูก็สงสัยว่าทำไมเชฟต้องใส่หมวกหรือว่ามีหนูอยู่ข้างในเพราะคนที่มีหนูอยู่ข้างในฉลาดหนูเคยเห็นในการ์ตูน
โอ้โหเหรอ
ใช่
ในหมวกเชฟมีหนูนี่เองเหรอสวัสดีเข้ารายการก่อนดีกว่า
สวัสดีค่ะเพื่อนๆพบกับน้องชาบูในรายการหนูทดลอง Little Explorers ค่ะ
อืมวันนี้เนี่ยชาบูมีคำถามเยอะเลยเนาะสงสัยตรงไหนอีกไหมคะเนี่ย
ทำไมแป้งมันไม่เหมือนกันเหรอคะบางอันมันก็เป็นแป้งแบบสี่เหลี่ยมเป็นสามเหลี่ยมมีรูปทรง
ทรงไม่เหมือนกันแซนด์วิชแต่ละที่ทรงไม่เหมือนกันใช่ไหมวางก็ไม่เหมือนกันจัดหน้าก็ไม่เหมือนกันหั่นก็ไม่เหมือนกันอีกโอ้โหคำถามเยอะมากเลยถ้าอย่างนั้นวันนี้เนี่ยเราไปฝึกงานเป็นเชฟไหมไปหาเชฟตัวจริงกันดีไหมอยากลองไหมคะ
ใช่ ทำไมต้องวาง จ้ะ
โอเคงั้นเดี๋ยววันนี้พี่พาไปฝึกงานเป็นเชฟกัน
เจ๊
โอเค แต่กินก่อนนะอันเนี้ยเราต้องกินให้หมดก่อนเราถึงไปฝึกงานได้เอาไหม
ตอนเชฟมือใหม่หัวใจเกินร้อย
วันนี้ชาบูจะได้เจอกับเชฟตัวจริง นัดกันที่ Bright Side Brunch Bar ร้านอาหารเปิดใหม่สุดน่ารักใจกลางเมืองค่ะ
สวัสดีค่ะเชฟพี่ตูนหนูอยากมาฝึกงานเป็นเชฟค่ะ
สวัสดีครับ โอ้จริงเหรอครับ
ค่ะ
เชฟคือคนที่เปลี่ยนของธรรมดาธรรมดาให้กลายเป็นจานพิเศษ ทั้งรสชาติ หน้าตา และความรู้สึกด้วยค่ะ
ไหวหรือเปล่าเรา
ไหวค่ะ
อยากเป็นเชฟเหรอ
ค่ะ
อ๋อทำไมถึงอยากเป็นอ่ะ
เพราะว่าอยากทำอาหารค่ะและหนูเห็นในการ์ตูนว่ามีเชฟกับหนูอะค่ะคือหนูอยู่ในหมวกของเชฟแล้วเชฟก็ทำอาหารอร่อยมาก
เหรอแล้วเขาเอาหนูในหมวกมาทำอาหารด้วยไหม
ไม่ค่ะสุดท้ายก็คือเป็นกู้หูค่ะ
อ๋อเป็นคู่หูอ้าแต่ว่าอาชีพเชฟจริงๆอ่ะในหมวกเขาต้องไม่มีหนูนะเออมันมีไม่ได้นะเขาใส่หมวกเพื่อรักษาความสะอาดไม่ให้ผมมันตกลงไป แล้วรู้เปล่าว่าอาชีพเชฟทำอะไรบ้าง เออ
ทำอาหาร เสิร์ฟอาหาร
เฮ้ยไม่ต้องเสิร์ฟเฮ้ยไม่ต้องเสิร์ฟ <laughs> เชฟไม่ต้องเสิร์ฟพี่จะบอกก่อนว่าเชฟเนี่ยเขาไม่ได้ทำอาหารอย่างเดียวนะเขาทำหลายอย่างนะเชฟเนี่ยก็ต้องทำอาหารแล้วก็ต้องดูแลคนในครัวด้วยเตรียมของดูแลรักษาความสะอาดไม่ใช่แค่ทำอาหารทำหลายอย่างนะ ไหวหรือเปล่า
ไหวค่ะ
จริงเปล่า แล้วเคยทำอาหารอะไรมาบ้าง
เคยทำไข่เจียวตอนเข้าค่ายค่ะ
เคยทำไข่เจียวตอนเข้าค่ายทุกคนเลยนะเวลาถามเด็กต้องบอกว่าเคยทำไข่เจียวแล้วเคยหั่นอะไรไหมเคยลองหั่นไหม
เคยเห็นอะไรสักอย่างแต่ว่าจำไม่ได้แล้ว
อ่าไม่เป็นไรเอางี้ถ้าอยากเป็นเชฟเดี๋ยวพี่จะให้ลองทำดีไหม
เย้
ให้ลองทำดีไหม
ดีค่ะ
คิดว่าทำได้ไหม
ทำได้ค่ะ
ทำได้เดี๋ยวพี่จะให้ลองดู เออ พร้อมไหมครับ
พร้อมค่ะ
เดี๋ยวจะฝึกการเป็นเชฟแต่ว่าเรามีเด็กฝึกงานอีกคนหนึ่ง งั้นขอต้อนรับน้องธิดา เย้มาเลยครับสวัสดีสิสวัสดี
สวัสดีค่ะ
โอเคเก่งมากอันนี้น้องธิดาเป็นลูกของพี่เอง เดี๋ยวมาฝึกกันนะ
สิ่งที่เชฟควรรู้ข้อที่ 1 ล้างมือให้สะอาดก่อนลงมือทำนะคะ
นี่เดี๋ยวจะพาดูครัวนี่เป็นอย่างนี้เห็นไหมนี่เตาเห็นไหมนี่แล้วก็อันนี้เห็นไหมเนี่ยอันเนี้ยเราเอาไว้ทอดเฟรนช์ฟรายใช่เดี๋ยวเราไปล้างมือกัน มาล้างมือตรงนี้
ว้า
โอเค โอเคค่ะป้าย
สิ่งที่เชฟควรรู้ข้อที่ 2 เตรียมของให้พร้อมและหั่นให้น่ากินค่ะ
โอเคเดี๋ยวจะบอกก่อนนะครับว่าการเป็นเชฟเนี่ยเราก็ต้อง เลือกวัตถุดิบด้วย ทำความสะอาดล้างมือของเราด้วยให้เรียบร้อยนะครับเสร็จแล้วเราก็มาเตรียมวัตถุดิบวันนี้เดี๋ยวจะให้ลองเตรียม กล้วย ทั้งสองคนปอกกล้วยเป็นไหม
ปอกกล้วยเป็นค่ะ
เป็นนะถ้าเป็นไหนลองเลยไหนลองปอกให้ดูสิ
หนูพอ
เอ้ยธิดาเก่งอุ้ยน้องชาบูก็เก่งอุ้ย อย่าเพิ่งกินนะอย่าเพิ่งกินนะ <laughs> อย่าเพิ่งกินปอกกล้วยวางไว้ตรงนี้เดี๋ยวเราจะหั่นกล้วยเสร็จแล้วเนี่ยเวลาหั่น สำคัญมากสำหรับเชฟ ฮะ แอบกินนะ <laughs> เราต้องหั่นให้ทุกชิ้นมีขนาดเท่ากันถนัดขวาใช่ไหมครับจับของมือซ้ายแล้วก็หั่นลงไปจึ๊ดจึ๊ดจึ๊ดลงไปและอีกชิ้นหนึ่งแล้วก็หั่นให้มีขนาดเท่ากัน
โอเค
อย่างนี้เอ้ย <laughs> ใหญ่จังเลยอ่ะมันใหญ่เกินไป นี่เอาชิ้นอย่างนี้สิโอ้โหนี่อย่างนี้เอาชิ้นอย่างนี้เห็นไหมหั่นให้มีขนาด
เปื่อน
เอ้ยธิดาเก่งมากมีขนาดเท่ากัน
มันกลายเป็นลูกแอปเปิ้ลแล้ว
เอ้ย ไม่เป็นไรอันนี้พอได้แล้วไม่ต้องหั่นแล้ว ไหว ลองหั่นชิ้นนั้นดู เวลาเราจับมีดเราจับให้แน่น ชาบูเก่งมากนั่นแหละโอเคอย่าลืมกล้วยที่เหลือด้วยนะยังมีอยู่นะ รู้ไหมของที่เราเตรียมเนี่ยในภาษาเชฟเขาเรียกว่าอะไร
Banana banana
ไม่ใช่ <laughs> ไม่ของทั้งหมดที่เราเตรียมไว้สำหรับขายเนี่ยมันคือวัตถุดิบใช่ไหมแต่จริงๆเขามีชื่อเรียกนะในครัวเขาเรียกว่า Mise en place
Mise en place
ไหนพูดสิ
Mise en place
เก่งมากมันเป็นภาษาฝรั่งเศสนะครับ เก่งมาก เสร็จแล้วอาทิตย์หน้าเสร็จแล้วชาบูเสร็จยังคะ มัวแต่ขำอ่ะเราอ่ะ ไหนขอดูผลงานหน่อย
อันนี้มันไม่ใช่
ให้กิน
ไก่
<laughs> สองคนนี้ถือว่าโอเคพอใช้ได้การหั่นพอใช้ได้ทีนี้มีอีกหนึ่งบททดสอบ
สิ่งที่เชฟควรรู้ข้อที่ 3 ใส่ใจความสวยงามของจานอาหารค่ะ
ต่อไปเป็นการตกแต่งจานด้วยการใช้ซอสนี่จะมีซอสช็อกโกแลตให้เดี๋ยวจะทำให้ดูก่อนนะว่าเราทำยังไงอย่างถ้าง่ายที่สุดเลยเราทำเนี่ยเป็นจุดอย่างนี้เฉยๆนี่อย่างนี้เห็นไหม
แล้วก็
จุดใหญ่กลางเล็กอันนี้ง่ายที่สุด หรือเราจะทำเป็นวง
เอ้ยอยากทำเป็นวงอ่ะ
หรือว่าเราจะทำอย่างนี้แล้วก็อันนี้ขั้นกว่าเราก็ใช้ช้อนอย่างนี้ปาดอย่างนี้เห็นไหม
ชอบอันนี้มาก
เห็นไหม ทำได้ไหม
ทำได้
ลองทำดูเอาเลยครับมาไหนลองดูซิเวลาบีบระวังนะอย่าบีบเยอะ โอเค
ขอช้อนหน่อย
เฮ้ย <laughs> โอ้ยโอ้เป็นหน้ายิ้มเป็นหน้ายิ้มก็ได้ใช่เนี่ยก็คือเวลาเราตกแต่งเนี่ยเราก็ใช้ซอสช็อกโกแลตซอสสตรอเบอรี่อะไรก็ได้หลายๆสี
แบบนี้เหรอ
แล้วเราก็ลองเอาช้อนปาดๆได้ไหม ใช้ด้านนี้ปาดลงอย่างนี้
หนู
เก่งมากเห็นไหมการตกแต่งเนี่ย มันแล้วแต่เราเลยเฮ้ยธิดาดูสิพี่ชาบูเขาเขียนคำว่า love อุ้ย love you <laughs> ตอนนี้เราก็แต่งจานเป็นแล้วเหลือขั้นตอนสุดท้ายเดี๋ยวเราจะให้ ทั้งสองคนทำแพนเค้ก กล้วยที่เราเตรียมไว้อยู่ไหน นี่อะไร ตอนหั่นมันใหญ่กว่านี้ไม่ใช่หรอ
เขากินไปแล้วเขาก็หั่น หนูทดลอง Little Explorers หนูทดลอง Little Explorers
หลังจากรู้พื้นฐานไปแล้วไม่ว่าจะเป็นการล้างมือให้สะอาด เตรียมของจัดจานให้สวยงาม ตอนนี้เชฟชาบูและเชฟธิดาพร้อมแล้วค่ะสำหรับการทำเมนูจริง
เอาละครับขั้นตอนต่อไปเดี๋ยวเราจะทำแพนเค้กกันนะแต่ว่าเดี๋ยวจะให้ผสมแป้งแพนเค้กเองด้วยนะตอนนี้ก็จะมีแป้งที่เตรียมเอาไว้ให้นะครับมีไข่ไก่ แล้วก็อะไรครับ
นม
โอเคเก่งมากตอกไข่ใส่ในชามนี้ไหนดูซิว่าทั้งสองคนตอกไข่ได้ไหม
ต่อไข่
ไม่เอาเปลือกนะเอาแต่ไข่นะ
มา ใช่
ได้ไหมทำได้ไหมเฮ้ยชาบูเดี๋ยวรอน้องก่อนนะ
สวยจิ๊บเลยอ่ะ
เอาธิดาทำไม่เป็นไม่เป็นไรค่ะอย่างนี้
ดูก่อน
เสร็จแล้วเอาไข่ใส่กับนมใส่เลยค่ะ เทไข่ใส่นม
อุ้ย แล้วคนไหมคะ
คนเบาๆนะค่อยๆคนให้ไข่มันแตก
อย่างนี้เหรอคะ
ใช่
อ๋อเนี่ยต้องจิ้มจิ้มก่อนใช่ไหม
ใช่แล้วต้องจิ้มจิ้มให้ไข่แดงเขาแตก อันนี้เป็นของเปียกใช่ไหมอันนี้ของแห้งเราของเปียกผสมกัน
ป๊าป๊ามันเปื้อน
แล้วก็ใส่ของแห้งไม่เป็นไรค่ะ
ป๊าป๊ามันเปื้อนก็คนไปเรื่อยๆจนกว่ามันจะกลายเป็นสีส้มเหรอคะ
ใช่ค่ะ
จากสีขาวกลายเป็นสีส้มอ่ะ
เห็นไหมเห็นไหมนี่
มันคือเวทมนต์ใช่มันคือเวทมนต์
ใช่ เห็นไหม
สนุกอย่างนี้เหรอคะ
ใช่เอ้ยเก่งมาก
โอ้ เข้ากันหรือยังคะ
เข้ากันแล้วเสร็จแล้วเทนมใส่ลงไปในแป้งใส่เลย เทลงไปเลย
อุ้ย แล้วก็คนเหรอคะ
ใช่แล้วก็คนให้เข้ากันมันจะหนักนิดนึงเราคนไปเรื่อยๆเดี๋ยวเขาก็จะเข้าเอ้ยชาบูเก่งมาก
เอ้า อย่างนี้เหรอคะ แบบนี้เหรอให้แป้งมันหายไปอ่ะ
ใช่เราต้องคนให้แป้งกับนมเนี่ยผสมกัน
ทุกคนเร็ว ให้มันผสมกันอุ้ยสีเหมือนแพนเค้กเลย
อ้าวใช่มันก็คือแป้งแพน
เสียมันแบบสีเนื้อเนื้อ
ไหนดูสินี่ตรงนี้เห็นไหมมันติดขอบเราต้องปาดนี่ปาดตรงขอบเขานี่เห็นนะมันมีแป้งอยู่เห็นนะ
ได้ได้
อย่ายกสูงเดี๋ยวหก <laughs> อดกินนะเก่งมากเลย เนี่ยเท่านี้ เราก็ได้แป้งแพนเค้กแล้ว
ไอ้เบื่อแล้วมั้งแต่ปะหอมกลิ่นเหมือนไข่เลย
ใช่เพราะว่าเราใส่ไข่ใส่นมลงไปไงอันนี้ก็คือจำได้ไหมที่บอกว่าอันนี้คือมิสอังคลาจำได้ไหมมิสอังคลา
อันทราคืออะไรเหรอคะ
ก็คือของที่เราเตรียมเอาไว้สำหรับที่จะขายในร้านอาหาร
อ๋อ วัตถุดิบ
วัตถุดิบใช่ คือเราต้องเตรียมเนี้ยเตรียมเอาไว้ก่อนแต่พอเวลาลูกค้าสั่งขอแพนเค้กหนึ่งจานเราค่อยเอาอันเนี้ย ไปลงในเตาแพนเค้กอันนี้พร้อมหรือยัง
พร้อมแล้ว
เดี๋ยวลูกค้าจะสั่งแล้วนะเดี๋ยวจะต้องเอาลงเตาแล้วนะโอเคไหม
ค่ะ ค่ะ
ถ้างั้นเดี๋ยว
หนูวางเลยนะ
ลงเตาแพนเค้กเลย โอเคครับพร้อมไหมเชฟฝึกหัดทั้งคู่
พร้อมแล้วค่ะ พร้อมค่ะ
อันนี้คือเตาแพนเค้กตอนนี้ร้อนนะห้ามจับเสร็จแล้วพี่จะทาเนยให้
โอ้ อยากทาทั้งทา
นะ ให้ทาคนละหน่อยอธิดาทาก่อน
ทาตรงไหนอ่ะ
ทาบนเตาค่ะนิดนึง เห็นไหมมันร้อนเห็นไหม ให้พี่ชาบูทาบ้างเห็นไหมมันร้อน ระวังนะ
ระวังนะต้องจับไกลๆไกลๆ
ไม่เป็นไร
อันนั้นแหละให้ฉันมา
มา ไม่เป็นไรเพราะว่าบางทีเนยมันจะกระโดดขึ้นมาได้ถ้ามันร้อนมากๆหอมไหม อันนี้คืออุปกรณ์
หอมเลยป๊อปคอร์น
ชาบู
Thank you
ที่นั่น เดี๋ยวเราจะแบ่งใส่แพนเค้กชาบูทางนี้ธิดาทางนี้โอเคไหม
3 2 1ไป
โอเค
เอาใกล้ๆ
มีอันนี้กลมสวย พอก่อน เราต้องรอให้แพนเค้กเนี่ยสุกแล้วเดี๋ยวจะกลับแพนเค้กให้
และห้ามไปจิ้มกินด้วย
เราจะรู้ได้ยังไงว่าแพนเค้กเราเริ่มสุกแล้ว
เราต้องรอให้บาโบมันพองกันโอ้
เฮ้ยรู้ได้ไงธิดา
เอ้า
นี่เวลามันเป็นอย่างนี้เนี่ยจุดๆเป็น
ใช่
bubble แปลว่ามันเริ่มสุกแล้ว
ก็หนูดูจากอันเนี้ย ใช่แปลว่ามันใกล้จะสุกแล้ว
แปลว่าเราสามารถ
อู้
พลิกเขาได้แล้
ว้า
วนะ
ย มันไหม้อ่ะ
เอ้ยตอนนี้กินมันหอมน่ากินนะเนี่ยใช่ไหม ใช่ไหมหอมไหม
หอมมาก
น่ากินไหมหิวยัง
หิวแล้วอ่ะหิวแบบ ไม่กินแต่ว่าหนูไม่หิวเพราะหนูกินกล้วยมาละเพราะหนูกินกล้วยมาละ
<laughs> ชาบูหิวหรือยังคะ เอ้า กล้วยที่เราหั่นเมื่อกี้เปล่า รู้ไหมว่าให้หั่นไว้ทำอะไร
หั่นไว้กินหั่นไว้กิน หั่นไว้เอาไว้ตกแต่ง
จริงๆแล้วกล้วยเอาไว้ตกแต่งนะถ้ากินหมดแล้วจะทำยังไง
ก็อดตกแต่ง
เดี๋ยวจะแบ่งของชาบูใส่จานไว้ก่อนนะ อันนี้ของชาบูใช่ไหม
หนูขอทำอีกอันนึงอันนี้มีคำนึงขอทำ
อ่านได้ไหมอ่านระวังนะอ่าน
ระวังนะชาบู
<laughs> โอเคพอได้ โอเค เชฟฝึกหัดทั้งสองตอนนี้ได้เวลาตกแต่งจานก่อนที่จะเอาไปเสิร์ฟให้ลูกค้าแล้ว พร้อมไหม
พร้อมค่ะ
แล้วกล้วยที่เราเตรียมไว้อยู่ไหน แล้วของชาบูล่ะ
ไม่กินแต่ว่าหนูไม่หิวเพราะหนูกินกล้วยมาละเพราะหนูกินกล้วยมาละ
ชาบูหิวหรือยังคะ ของชาบูอยู่ไหน นี่อะไร นี่อะไรอ่ะ ตอนเดี๋ยวก่อนตอนหั่นมันใหญ่กว่านี้ไม่ใช่เหรอทำไมมันหดอ่ะ
เขากินไปแล้วเขาก็ ไม่กินเลยเลย
อ๋อเขากินหมดเราแอบกินของที่จะไปเสิร์ฟให้ลูกค้าได้ยังไงอ่ะเราแอบกินก่อนไม่ได้นะ ก็ใช้เท่านี้ไปตกแต่งได้มีซอสช็อกโกแลตให้มีซอสเบอร์รี่ให้ด้วยแล้วก็มี sprinkle
สติงเกอร์
น้ำตาลไอซิ่งโรยน้ำตาลไอซิ่งเป็นไหม
ไม่เป็นค่ะไม่เป็นค่ะ
เดี๋ยวทำให้ดูอย่างนี้นะ
โรยแป้ง
อย่างนี้นะ
อยากโรยอ่ะป๊าป๊า
เห็นไหม แล้วก็ตกแต่งได้ตามใจชอบเลยก่อนที่จะไปเสิร์ฟให้ลูกค้าตกแต่งให้สวยงาม
หนูจะแต่งเลยนะ
เฮ้ยอย่าแอบกินเวลาทำงานห้ามแอบกิน เวลาทำงานอย่าแอบกิน ตกแต่งให้สวยงามโอเคเพราะว่าอาหารเนี่ยนอกจากรสชาติอร่อยแล้วหน้าตาต้องสวยงามด้วยเห็นไหม
ตังกุลิกุลิกุ
แพนเค้กของสองเชฟจิ๋วดูท่าทางไม่ค่อยเป็นรูปเป็นร่างเท่าไหร่เลยนะคะเนี่ยแต่ว่าน้องๆก็ดูสนุกแล้วก็ภูมิใจกันสุดๆเลยค่ะ
เอาละทั้งคู่เสร็จหรือยังครับ
เสร็จแล้วค่ะ
อย่าเพิ่งกินนะอย่าเพิ่งกินนะเดี๋ยวเราต้องเอาไปให้กรรมการช่วยกันตัดสินก่อน
และนี่ก็คือทีมงานของเราค่ะพร้อมจะช่วยตัดสินแพนเค้กน่ากินของทั้งสองเชฟจิ๋วกันแล้ว
เป็นยังไงกันบ้างหลังจากที่ได้ฝึกเป็นเชฟฝีมือพอๆกันเลยนะเป็นไงสนุกไหมทั้งคู่
สนุกค่ะสนุกมากเลยสนุกมาก
สนุก สนุกว่าทำกับข้าวสนุกใช่ไหม
ใช่
อ๋อ โอเค
วันนี้การฝึกงานของหนูผ่านไหมคะ
จะผ่านนี้ไหมให้หั่นของก็หั่นได้นะแต่ว่าปัญหาคือ
แต่ว่ากินกล้วยไป
ใช่เขากินไปหมดเลยลูกค้าไม่ทันได้กินเลยอ่ะเชฟกินหมดเลยอย่างเงี้ยลูกค้าก็หิวสินะแต่ก็
ใช่
ไม่เป็นไรให้ผ่านก็ได้ให้ผ่านก็ได้ เก่งมาก แล้วก็อย่าลืมนะเป็นเชฟเนี่ยอย่างที่บอกนอกเหนือจากการทำอาหารแล้ว ความสะอาดสำคัญที่สุดเพราะว่าเราต้องทำอาหารให้คนกินถ้าเราไม่สะอาดคนกินจะปวดท้องจะไม่สบายถูกต้องไหม เพราะฉะนั้นเนี่ยความสะอาดสำคัญที่สุดเลยนะครับต้องฝึกความสะอาดเยอะๆล้างมือตัดเล็บให้เรียบร้อยนะ เล็บยาวไหม เห็นไหมถ้าใครที่อยากเป็นเชฟเนี่ยตอนอยู่บ้านก็ลองช่วยคุณพ่อคุณแม่หยิบจับนิดๆหน่อยๆอย่างเงี้ยได้นะจะได้เป็นนิสัยติดตัวเราจะได้รักการทำอาหารโอเคไหม
เดี๋ยวจะใช้วิธีที่พี่ตูนสอนเนี่ยใช้หมดเลยค่ะ
ไปช่วยที่บ้านใช่ไหม
ใช่ค่ะ
เก่งมาก
ขอบคุณพี่ตูนมากเลยนะคะที่สอนหนูการเป็นเชฟ
ครับผม ครับผมขอบคุณมากยินดีครับสนุกสนานมาก
ค่ะ ช่วงหน้าเดี๋ยวชมจะพาเพื่อนๆไปเที่ยวที่ไหนฝากติดตามด้วยนะคะบ๊ายบาย
บ๊ายบาย
และนี่ก็คือภารกิจเชฟเด็กของน้องชาบูและน้องธิดาค่ะสนุกได้ความรู้และทั้งสองคนยังบอกว่าอร่อยมากๆอีกด้วยนะคะ
พบกับความน่ารักสดใสของน้องๆวัย cute ทั่วประเทศ Cute Cute Family Club รวมพลคนน่ารัก ทุกวันเสาร์ 9 โมงเช้า ทาง Amarin TV HD ช่อง 34
วันนี้น้องชาบูพาเพื่อนๆไปดูโรงหนังสุดพิเศษ ที่ Kids Cinema นะคะ นี่คืออะไรกันแน่เนี่ย มีทั้งบ้านบอลมีทั้งสไลเดอร์ ยังมีเตียงนุ่มด้วยมีหรือว่ามันคือสวนสวรรค์ โอ้สวนสวรรค์มาแล้วจ้า หนูทดลอง Little Explorers หนูทดลอง Little Explorers ช่วงเด็กพาเที่ยว วันนี้น้องชาบูพาเพื่อนๆไปดูโรงหนังสุดพิเศษ ที่ Kids Cinema นะคะ
ที่นี่ไม่ได้เป็นแค่โรงหนังธรรมดาธรรมดานะคะ แต่ว่ามีอะไรสนุกๆรอน้องๆอยู่เพียบเลย
ไปกันเลยค่ะ ที่นี่มีที่ระบายสีด้วยนะคะแถมยังมีของกินด้วยค่ะ เอาแบบนี้ค่ะ มีนี้เนี่ย มีสองหน้าเลย อันนี้ก็คืออีกลายหนึ่ง อันนี้ไว้ทำอะไรเหรอคะ
อันเนี้ยเป็นแบบค่ะ หนูจะระบายสีตามนี้ก็ได้ หรือว่าหนูจะระบายคิดสีเองเลยก็ได้เดี๋ยว
อ๋อ ใครที่มาที่นี่เนี่ยก็จะได้ระบายสีเหมือนน้องชาบูเลยนะคะ
นี่คือโซนระบายสีค่ะ น้องๆสามารถสนุกกับการสร้างสรรค์งานศิลปะก่อนเข้าไปดูหนังได้เลย
ระบายเสร็จแล้วค่ะ สวยไหมคะกิจกรรมข้างนอกเสร็จแล้ว ไปกิจกรรมข้างในบ้างค่ะ
เรียกได้ว่าที่นี่นะคะ เขาทำให้เด็กๆได้สนุกเต็มที่ก่อนดูหนังเลยล่ะค่ะ
พี่แพรวหายไปไหน ตกใจหมดเลย นี่คืออะไรกันแน่เนี่ย มีทั้งบ้านบอลมีทั้งสไลเดอร์ ยังมีเตียงนุ่มด้วยมีหรือว่ามันคือสวนสวรรค์ โอ้สวนสวรรค์มาแล้วจ้า
นอกจากโซฟานุ่มๆแล้วยังมี bean bag ให้เลือกนั่งด้วยค่ะ
ดูหนังแล้วสนุกมากๆเลยค่ะ ถ้าเพื่อนๆคนไหนเนี่ยอยากมาที่นี่เหมือนน้องชาบูเนี่ยมาที่นี่ได้เลยนะคะโรงหนังคิดซีนีมาค่ะ อย่าลืมพกบัตรนี้มาด้วยนะคะ
ใครมีบัตร M Gen Kids อย่าลืมพกมาด้วยนะคะ ได้สิทธิพิเศษเยอะเลย ทั้งของขวัญวันเกิด ส่วนลดและกิจกรรมสนุกๆด้วยค่ะ
อันนี้เนี่ยคุ้มมากเลยนะคะเนี่ย วันนี้หมดเวลาของน้องชาบูแล้วนะคะ สัปดาห์หน้าน้องชาบูจะไปฝึกงานที่ไหนและไปเที่ยวที่ไหน ฝากติดตามด้วยนะคะ บ๊ายบาย
อ่ะให้เต้นหนึ่งที ให้เต้นโชว์หนึ่งทีอันนั้นนะอันนั้นนะอันนั้นนะ Sigma boy Sigma boy อันนั้นนะเออเออเออ
หนูทดลอง Little Explorers
Amarin TV.